ป่าสยองคร่าวิญญาณ จากผลงานการประพันธ์ของ อาจารย์ตรัยโศก อิมังปัตตตังอธิถถามิ พรานบุญเปล่งวาจาเบาๆราวกับจะเปรยกับตัวเอง แล้วจึงครั่นใจพลิกใบไม้ที่เห็นตรงหน้าให้มันหงายขึ้นเพ่งพินิจอยู่อีกชั่วครู่ จึงยันกายผุดลุกขึ้นยืนถอนหายใจยาวหันกลับมามองหญิงชราที่ร้องห่มร้องไห้พิงตัวเองอยู่กับอ้อมกอดของหญิงสาวที่คอยปลอบโยนประคับประคองทั้งที่ตัวของหล่อนเองก็น้ำตานองหน้าเช่นกัน วันนี้แหละได้เจอแน่แต่กูก็อยากจะให้ทำใจเอาไว้เสียหน่อยนะเจ้าป่าท่านปล่อยแล้วแต่จะมีชีวิตอยู่หรือไม่กูไม่กล้ารับประกัน คำพูดนั้นของชายชราทำให้หญิงต่างวัยทั้งคู่ปล่อยโฮสะอึกสะอื้นกันอีกครั้ง ทำไมว่าอย่างนั้นกันล่ะพราน ที่บอกว่ามีชีวิตอยู่หรือไม่นั้นมันหมายความว่ายังไงกัน ผู้ใหญ่ผันเอ่ยถามเสียงเครียดเดินเข้ามาหาพรานชราซึ่งคนในหมู่บ้านต่างให้ความเคารพในฐานะพรานมือฉมังคาถาอาคมแก่กล้าที่สุดของหมู่บ้าน เองก็ดูนั่นสิสิ่งที่ใบไม้นั้นบอกมันแทบจะเป็นทุกอย่างแล้ว พรานบุญบอกเสียงเครียดชี้มือไปยังใบไม้ที่ตนเพิ่งจะพลิกและเพ่งพินิจอยู่เมื่อครู่ ผู้ใหญ่ผันค้อมตัวไปข้างหน้าก็มองสิ่งที่พรานชราชี้นิ้วบอกภาพที่เห็นนั่นก็คือใบไม้ที่แลดูสดใหม่และใจกลางกลับมีเศษเนื้อและเลือดเน่าพร้อมหนอนตัวอ้วนชอนชัยหน้าสะอิดสะเอียน ศาสตร์นี้ผู้นำชุมชนเคยได้ยินมาช้านานว่าที่นายพรานเก่งกล้าคาถาอาคมขณะใช้คาถาเปิดป่าเพื่อตามหาคน จะมีคาถาอีกบทหนึ่งท่องกำกับสำทับไปอีกรอบ เพื่อใช้อำนาจข่มเหงเจ้าป่าให้บ่งบอกถึงสถานะของบุคคลที่ตนเองต้องการจะพบ หรืออีกในหนึ่งหากมั่นใจว่าท่านเจ้าป่าท่านลักพาตัวไปก็จะเป็นการใช้อำนาจบังคับให้เจ้าป่าผีสางปล่อยตัวออกมาไม่ว่าจะแบบเป็นหรือว่าตายก็ตาม และพรานบุญชายชราหน้าเครียดที่แบกปืนยืนอยู่ทางด้านหน้านี้คือมนุษย์คนสุดท้ายในหมู่บ้านที่ได้รับสืบทอดวิชานี้ พรานรุ่นเดียวกันหรือรุ่นหลังไม่มีใครสามารถร่ำเรียนวิชานี้ได้สำเร็จด้วยว่าวิชาในการบังคับขู่เข็นสิ่งเร้นลับหรืออาถรรพ์ป่าที่ว่านี้มันจะต้องใช้พลังจิตขั้นสูงเพื่อเรียกเอาพลังงานหรือดวงจิตของอาถรรพ์ที่ว่าแรงกว่ามาใช้งานหากผู้ถือครองวิชาควบคุมเอาไว้ไม่ได้สุดท้ายวิชานั้นจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวและผู้ถือครองก็จะต้องจบชีวิตอย่างอนาถ ความจริงจะบอกว่าพรานที่ร่ำเรียนวิชานี้สำเร็จมีเพียงพรานบุญคนเดียวมันก็ไม่ถูกต้องนัก จะต้องบอกว่าผู้ที่ร่ำเรียนแล้วสามารถถือครองและนำมาใช้ได้โดยไม่มีผลกระทบร้ายกาจกับตัวเองจนต้องสิ้นลมนั้น จะมีอยู่ก็แต่เพียงพรานบุญคนเดียวเท่านั้นจึงจะถูกต้อง หลังจากที่ผู้ใหญ่ผันมองเห็นใบไม้ใบนั้นก็ถอนหายใจยาวหันกลับมามองสองหญิงต่างวัยแล้วพยักหน้าให้น้อยๆเป็นการบอกในๆว่าสิ่งที่พรานบุญพูดออกมานั้นไม่ผิดไปจากความจริงเลยแม้แต่นิดเดียว และก็เป็นอย่างที่พรานบุญว่าเพราะหลังจากที่พรานชราผู้นี้นำกลุ่มผู้ค้นหาลงพื้นที่ติดตามปูพรมค้นหานายก้อนซึ่งเป็นทั้งลูกชายและผัวของสองหญิงต่างวัย เพียงครึ่งชั่วโมงเสียงร้องเอะอะโวยวายและเสียงร้องไห้โฮปานใจจะขาดก็ดังขึ้น พรานบุญพาคนกลุ่มนั้นเดินไปยังหลืบหินห่างจากแนวป่าติดถนนเพียง 300-400 เมตรเท่านั้น ก็พบร่างของนายก้อนที่นอนขึ้นอืดนอนไต่ยั่วเยี้ยส่งกลิ่นเหม็นเน่าคราวคละคลุ้งเขาน่าจะตายมาแล้วไม่ต่ำกว่า 4-5 วัน ซึ่งถ้านับตามเวลาที่เริ่มต้นออกค้นหากันแล้วหมายความว่านายก้อนผู้นี้ตายตั้งแต่วันแรกที่หายตัวไปไม่ผิดแน่ ซึ่งมันก็ขัดแย้งกับคำให้การของชาวบ้านที่ออกมาหาเก็บเห็ดในบริเวณนั้น ที่บอกกันว่าเห็นนายก้อนเดินไปเดินมาเรากำลังค้นหาทางออกอยู่แถวนั้นเมื่อวันก่อนกลุ่มชาวบ้านที่ว่าซึ่งเป็นคนบ้านเดียวกันต่างก็ส่งเสียงร้องเรียกดังรั่นแต่นายก้อนกลับไม่มีท่าทางว่าจะได้ยินยังคงก้มหน้าก้มตาเดินค้นหาทางออกเป็นบ้าเป็นหลัง พวกเขาจึงตัดสินใจเดินตามนายก้อนไปติดๆแต่จู่ๆตัวของชายหนุ่มที่หายออกจากบ้านมา 2-3 วันและใครๆต่างก็ออกค้นหากลับหายวับไปกับตาทั้งที่ยังเห็นหลังกันอยู่ไวๆอยู่หลัดๆนอกจากระยะเวลาที่มีคนบอกว่าพบเห็นนายก้อนที่ยังมีชีวิตอยู่จะย้อนแย้งกับสภาพศพที่เห็นแล้ว สถานที่ที่พบศพมันก็ช่างน่าฉงน เพราะหลืบหินที่ว่ามันอยู่ห่างจากถนนดินแดงอันเป็นเส้นทางที่ชาวบ้านต่างพากันสัญจรไปมาเป็นประจำเพียงไม่กี่ร้อยเมตรเท่านั้น และสถานที่ตรงนั้นทั้งเจ้าหน้าที่และชาวบ้านต่างก็ค้นหาจุดนั้นกันอยู่หลายครั้งหลายคราแต่ก็ไม่พบเห็น พอขอแรงพรานบุญชายที่พอเจ้าหน้าที่ได้ยินกิตติศัพท์ต่างก็ส่ายหน้ากันอย่างไม่เชื่อถือมาทำพิธีตามหลักวิชาที่ร่ำเรียนมา กลับหาเจอได้โดยง่ายซ้ำยังอยู่ในสภาพซากศพดังที่ชายชราได้เปรยเอาไว้ก่อนหน้านี้เสียอีก ลองได้มาเห็นกับตาเช่นนี้เป็นใครก็ต้องเชื่อกันโดยสนิทใจไร้ข้อกังขาศพของนายก้อนถูกห่อผ้าดิบนำไปยังโรงพยาบาลเพื่อทำตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป ขณะที่พรานบุญและผู้ใหญ่ผันเดินออกจากป่าแถบนั้นกันเป็นกลุ่มสุดท้ายจู่ๆพรานชราก็หยุดกึกหันกลับไปยังผืนป่าหนาทึบทางด้านหลังและบอกกับผู้นำชุมชนในวัยเดียวกันเสียงเครียด มันยังไม่หมดเท่านี้หรอกนะผู้ใหญ่ หลังจากนี้มันยังจะมีอีก อะไรหรือพราน ที่พูดน่ะหมายความว่ายังไงกัน ผู้ใหญ่ผันหันไปถามเมื่อเห็นว่าพรานชราเมื่อมองไปทางผืนป่าทางด้านหลังเขาจึงมองตามสิ่งที่เห็นนั้นทำอารมณ์แทบจับมือเท้าร้อนวูบวาบตัวชาดิก บนหลืบหินที่พบร่างไร้วิญญาณของนายก้อนผู้นำชุมชนวัย60เศษ เห็นชายแก่หลังงุ้มผู้หนึ่งยืนยิ้มเหี้ยมตาแดงก่ำมองมายังกลุ่มของตนในมือถือเถาวัลย์หนามที่ปลายด้านหนึ่งทำเป็นบ่วงคล้องคอของนายก้อนเอาไว้ชายหนุ่มไม่ได้อยู่ในสภาพขึ้นอืดอย่างที่เห็นกันเมื่อครู่เขามีสภาพเป็นคนปกติธรรมดาเพียงแต่นั่งคุกเข่าก้มหน้าร่ำไห้สะอื้นจนตัวโยน ชายแก่หลังงุ้มผู้นั้นยืนยิ้มเหี้ยมอยู่ครู่หนึ่งก็หันหลังเดินลับหลืบหินหายไปพร้อมกับกระชากเถาวัลย์หนามลากพานายก้อนติดตามไปด้วยในสภาพถูลู่ถูกัง นั่นมันอะไรกันนะพรานผู้เฒ่าที่เห็นเมื่อครู่นั้น แล้วไอ้ก้อนที่ถูกล่ามถูกจูงไม่ต่างไปจากวัวจากควายมันคืออะไรกัน นั่นละตัวการพรานบุญตอบเสียงเครียดดังเคย คนแก่ที่เห็นนั่นแหละเจ้าป่าผีป่าหรืออะไรก็ตามที่พวกเราเรียกขานกัน มันมาแสดงตัวให้เห็นว่าได้เอาวิญญาณของไอ้ก้อนไปเป็นบริวารได้สำเร็จแล้ว และมันยังบอกผ่านกระแสจิตอีกว่ามันจะเอาอีกหลังจากนี้จะต้องมีคนตายในป่านี้อีก อ่ะแล้วพวกเราจะทำยังไงดีล่ะพรานเราจะป้องกันไม่ให้มันเกิดเรื่องร้ายขึ้นอีกได้ไหมจะป้องกันกันด้วยวิธีไหนดีคำถามด้วยอาการตื่นตระหนกของผู้ใหญ่ผัน พรานชราไม่ได้ตอบเพียงแต่ส่ายหน้าไปมาด้วยอาการที่เป็นกังวล ผู้ใหญ่ผันมองตามแผ่นหลังของพรานชราที่ค่อยๆเดินจากไปช้าๆ พอนึกขึ้นได้ว่าตนเองนั้นยืนอยู่กลางหมู่แมกไม้เพียงลำพังรั้งท้ายจากคนอื่นๆก็เกิดอาการขนลุกวูบวาบ สภาพศพของนายก้อนและภาพของผีเจ้าป่าที่ลากวิญญาณของนายก้อนหายเข้าไปในป่านั้นยังตราตรึงอยู่ในมโนสติไม่สามารถที่จะสลัดให้หลุดออกไปได้2 วันต่อมา พรานพรานพรานบุญอยู่หรือเปล่า เสียงตะโกนร้องเรียกเพรียกหาชายชราดังอยู่ที่หน้าบ้านเจ้าตัวขานรับจากหลังบ้านวางมือจากงานพรวนดินปลูกสมุนไพรที่ทำอยู่แล้วจึงเดินออกมาหาอาคันตุกะที่ยืนเก้เก้กังกังสีหน้าไม่สู้ดีอยู่ตรงรั้วหน้าบ้าน เมื่อเห็นว่าเป็นคนที่รู้จักกันจึงเอ่ยถามออกมาด้วยความสงสัย มีอะไรวะไอ้แสนเรียกเสียงดังลั่นทุ่งมีใครตายกันหรือยังไง ตายไหมไม่รู้จ้ะพรานแต่ถ้าหายตัวไปแล้วก็หายไปแน่ๆนายแสนลูกเขยผู้ใหญ่ผันบอกเสียงตื่นใครใครหายแล้วหายที่ไหนอะไรยังไงวะกูงงไปหมดแล้ว ไอ้จ้อยจ้ะพรานไอ้จ้อยหายไป นายแสนเล่าว่า ในเช้าวันนี้เด็กจ้อยกับเพื่อนอีก2 คนบอกกับแม่ว่าจะเข้าป่าไปเก็บเห็ดระโงกซึ่งในยามนี้กำลังผุดดอกให้เก็บได้เต็มผืนป่าตัวคนเป็นแม่ก็เตือนหนักหนาว่าอย่าได้เข้าไปยังบริเวณป่าที่พบกับศพของนายก้อนเพราะที่นั่นมันอันตราย เพิ่งจะมีคนหายแล้วยังถูกพบเป็นศพอีกยังไม่ถึงครึ่งอาทิตย์ เด็กทั้งสามก็รับปากเป็นมั่นเหมาะว่าจะไม่ไปยังที่แห่งนั้น แต่ด้วยว่าผืนป่าที่เพิ่งจะผ่านเหตุการณ์อาถรรพ์สดใหม่ที่ว่ามันเป็นพื้นที่ที่มีเห็ดออกเยอะมากกว่าบริเวณอื่นความโลภทำให้เด็กน้อยทั้งสามเลือกที่จะฝ่าฝืนคำสั่งเข้าไปเก็บเห็ดกันที่นั่นแล้วหายตัวไปสาเหตุที่เชื่อว่าเด็กเหล่านั้นเข้าไปในที่นั่นก็เพราะพบว่ารถจักรยานของพวกเขาจอดนิ่งสนิทอยู่ที่บริเวณทางเข้าป่า เพียงเท่านั้นพ่อแม่ของเด็กทั้งสามก็พากันปล่อยโฮเป็นลมกันครั้งแล้วครั้งเล่า คราวนี้ชาวบ้านและญาติพี่น้องเลือกที่จะขอความช่วยเหลือกับพรานชราจอมขมังเวทเป็นอันดับแรกแทนที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่เพราะตามธรรมดาแล้วกว่าที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะติดต่อกู้ภัยให้จัดทีมค้นหามันก็จะต้องรอให้บุคคลนั้นหายตัวไปครบ 24 ชั่วโมงเสียก่อนซึ่งพ่อแม่ก็กลัวว่าจะไม่ทันเวลากว่าที่เจ้าหน้าที่จะจัดทีมค้นหาเกรงว่าเด็กทั้งสามจะมีสภาพเช่นเดียวกับนายก้อนไปเสียก่อน สายในวันนี้พอมีคนพบรถจักรยานของเด็กทั้งสามจอดอยู่จึงร้องเรียกแต่ไร้เสียงขานรับ จึงรีบแจ้งข่าวให้พ่อแม่เด็กและผู้ใหญ่ผันรับทราบและมาตามพรานบุญให้ไปช่วยตามคำสั่งของผู้นำชุมชนอย่างที่เห็นกันอยู่นี้ เฮ้ยก็กูบอกแล้วว่ามันจะเอาไปอีก พรานบุญสบถออกมาเมื่อฟังเรื่องราวคร่าวๆจากปากของนายแสนก่อนที่จะรีบปีนขึ้นบ้านจัดเตรียมข้าวของที่จำเป็นและตรงไปยังป่าที่ว่าทันที ใช้เวลาเพียง10 กว่านาทีที่สุดนายแสนและพรานบุญก็มาจนถึงที่เกิดเหตุหลังจากที่ผ่านการจ้ำสุดฝีเท้าจนเหงื่อชุ่มแผ่นหลัง เอาอีกแล้วพราน ผู้ใหญ่ผันบอกทันทีเมื่อเห็นหน้าของพรานชรา พรานบุญพยักหน้ารีบตรงไปยังชายป่าและจัดการทำพิธีเหมือนในครั้งก่อนโดยไม่รอช้า ชั่วครู่ใหญ่ที่พรานชรานั่งคุกเข่าหลับตาประนมมือแล้วพลิกใบไม้ครั้งแล้วครั้งเล่าที่สุดก็ลุกขึ้นยืนส่ายหน้าแสดงท่าทีเป็นกังวลออกมาอย่างเห็นได้ชัด ครั้งนี้ดูท่ามันจะไม่ง่ายเสียแล้วล่ะผู้ใหญ่กูมองไม่เห็นอะไรเลย ไม่สิถ้าจะให้พูดให้ถูกคือมันปิดหูปิดตากูเสียมากกว่า แล้วแบบนี้จะทำยังไงกันต่อดีล่ะพราน ผู้นำชุมชนคนที่เต็มไปด้วยคำถามเอ่ยปากขอความเห็นอีกครั้ง พรานชรานิ่งไปครู่ใหญ่ก่อนที่จะหันมากล่าวกับผู้ใหญ่ผัน ในเมื่อมันปิดหูปิดตาไม่ให้ใช้อาคมค้นหาเราก็ต้องใช้วิธีบ้านๆนั่นแหละวะทางเลือกสุดท้ายและเป็นทางเดียวเท่านั้น สิ่งที่พรานบุญบอกก็คือตนจะจัดทีมค้นหาเฉพาะกิจขึ้นในตอนนี้ออกค้นหาตัวเด็กทั้งสามให้ไวที่สุด หวังว่าเด็กทั้งสามที่หลงป่าด้วยอำนาจของสิ่งเร้นลับจะไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่นักร่องรอยและวิชาพรานติดตามแกะรอยเอาเสียหน่อยน่าจะมีโอกาสพบเจอได้บ้าง คนที่จะไปกับพรานบุญในครั้งนี้มีนายแสนลูกชายผู้ใหญ่ผันและชายฉกรรจ์อีกเกือบ10 คน พรานชรายังออกคำสั่งให้ผู้ใหญ่ผันจัดคนอีกชุดหนึ่งอ้อมไปยังอีกฝั่งของภูเขาที่อยู่ไกลออกไปเดินค้นหาปูพรมเข้ามาเพื่อที่ทั้งสองทีมจะได้มาบรรจบกันที่กลางเขาพอดี คาดว่าวิธีนี้จะช่วยให้พบเด็กทั้งสามคนได้ง่ายและไวขึ้น หากฝั่งหนึ่งฝั่งใดพบเจอตัวเด็กแล้วให้ยิงปืนขึ้นฟ้า3 นัดเพื่อเป็นสัญญาณแล้วให้มาพบกันที่จุดเริ่มต้นคือทางดินแดงที่จอดรถ แม้จะออกคำสั่งไปแบบนั้นแต่ในใจของพรานบุญกลับไม่มีความมั่นใจเอาเสียเลยเพราะข้อความที่ผีป่าเจ้าเขาสื่อสารในครั้งที่แล้ว มันยังคงก้องกังวานอยู่ในมโนสติไม่จางหาย กูจะเอาอีกจะเอาอีกคนเดียว พรานชราทำพิธีบูชาครูบาอาจารย์อีกครั้งก่อนเดินทางค้นหาเด็กน้อยทั้งสามทันที แสงแดดยามเพลสาดแสงเล็ดลอดผ่านหมู่แมกไม้ให้เห็นเป็นร่มเงาคล้ายรอยด่างของผ้าสีตก ทั้งพรานชราทั้งคนหนุ่มที่ช่วยกันออกค้นหาพยายามใช้ทั้งสายตาและสมาธิเพ่งมองไปตามซอกนั้นหลืบนี้อย่างตั้งใจกะว่าการเคลื่อนไหวเพียงน้อยนิดไม่ว่าจะเกิดจากสัตว์หรือคนก็จะไม่ให้คลาดสายตา และในจังหวะนั้นเอง เฮ้ยนั่นเด็กอยู่นั่น ชายหนุ่มคนหนึ่งในชุดของพรานบุญร้องรั่นออกมาพร้อมทั้งชี้มือไปยังแนวป่าทึบทางด้านข้างทุกคนหันขวับไปมองก็เห็นเป็นหนึ่งในสามของเด็กน้อยผู้ที่หายสาบสูญยืนก้มหน้าอยู่ลิบๆพอตะโกนเรียกเด็กคนนั้นกลับหันหลังเดินแทรกตัวผ่านต้นไม้ใหญ่หายไปเสียเฉยๆกำลังจะวิ่งตรงไปยังจุดนั้นเสียงร้องก็ดังมาจากอีกฝั่งหนึ่ง นั่นนั่นเด็กอยู่นั่น ทุกคนหันขวับกันอีกครั้งภาพที่เห็นก็คือเด็กคนเดิมยืนก้มหน้าในอากัปกิริยาเดิมและเมื่อผู้ใหญ่ตะโกนเรียกก็หันหลังเดินหายไปยังหมู่แมกไม้อีกเช่นเดิม มันเล่นงานเราแล้วทุกคนฟังนะไม่ว่าจะเห็นอะไรก็ตามอย่าผีผามติดตามไปโดยลำพังจะไปทางไหนก็ให้ไปด้วยกันทั้งหมดนี่แหละ ขาดคำของพรานบุญเสียงกู่เรียกก็ดังแว่วมาจากอีกฟากฝั่งของภูเขาเมื่อพากันเงี่ยหูฟังดีๆแล้วก็รับรู้ว่าเป็นเสียงของผู้ใหญ่ผันและเสียงนั้นก็เปล่งเป็นวาจาสั้นๆว่าพบเจอตัวของเด็กแล้วนายแสนที่เดินเคียงข้างอยู่กับพรานบุญยกมือขึ้นป้องปากเตรียมตะโกนรับแต่พรานบุญรั้งแขนเอาไว้เสียก่อน อย่านั่นไม่ใช่เสียงของไอ้ผู้ใหญ่ จะไม่ใช่ได้ยังไงพราน นั่นเสียงพ่อฉันจำได้ นายแสนแย้งขึ้นพรางเลิกคิ้วสูงเพราะตนเองมั่นใจว่านั่นคือเสียงกู่เรียกของชายชราที่เขาไปสู่ขอลูกสาวมาทำเมีย อยู่บ้านเดียวกันมาเกิน 4-5 ปีจะจำเสียงของพ่อตาไม่ได้เชียวหรือ เสียงของไอ้ผู้ใหญ่น่ะใช่แต่ไอ้ที่เป็นเจ้าของเสียงน่ะไม่ใช่ตัวมัน มันเป็นอย่างอื่น อย่างอื่นมันจะเป็นอะไรไปได้ล่ะพราน นายแสนยังคงแย้งอีก พรานชราส่ายหน้าด้วยความอ่อนใจบอกว่าชุดของผู้ใหญ่ผันทำตามคำสั่งของตน ออกค้นหาจากอีกฝั่งของภูเขาหากนับเวลากันแล้วตอนนี้อาจจะเพิ่งไปถึงตีนเขาฟากโน้นเสียด้วยซ้ำแล้วมันจะเป็นไปได้อย่างไรที่ผู้ใหญ่ผันจะส่งเสียงกู่เรียกบอกว่าพบกับเด็กแล้วเพราะจุดที่ตนยืนอยู่นั้นห่างจากตีนเขาฝั่งตรงข้ามไม่ต่ำกว่า10 กิโลเมตร มันเป็นไปไม่ได้ที่เสียงกู่เรียกจะฟังถนัดชัดเจนเช่นนี้ หลังจากที่ฟังคำอธิบายของพรานชรานายแสนก็นิ่งเงียบไปเมื่อสมองไตร่ตรองคำพูดนั้นเป็นที่เรียบร้อยก็เกิดอาการโมโหจึงตะโกนด่าทอท้าทายผีเจ้าป่าเจ้าที่เสียงดังลั่นแม้พรานบุญจะพยายามห้ามปรามเท่าไหร่ก็ไม่เป็นผล มาสิวะไอ้ผีจันไร มาเจอกับกูตัวต่อตัวตรงนี้เลยออกมาเลยอย่าเสือกมาแตะต้องลูกกูแบบนี้ ที่นายแสนโกรธเกรี้ยวแบบนั้นก็เป็นเพราะว่าเด็กจ้อยนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเขากับจำปาลูกสาวของผู้ใหญ่ผันนั่นเอง ทั้งที่แม่เตือนแล้วเตือนอีกว่าอย่าได้เข้ามาในป่าแห่งนี้แต่เด็กน้อยก็ยังรั้นไม่เชื่อฟังสุดท้ายอาถรรพ์ป่าก็ลักพาตัวเอาไปจนได้ มึงอย่าไปปากดีท้าทายมันแบบนั้นมันไม่เกิดผลดีอะไรขึ้นมาหรอกวะ พรานบุญพยายามปรามและเรียกสติ จะไปกลัวมันทำไมล่ะพราน นายแสนตะคอกถาม ผีจะไลแบบนี้โผล่ออกมาสิฉันจะยิงให้มันตายรอบสองให้ดู เขาโพล่งออกมาทั้งน้ำตาพร้อมก้าวเท้าไปทางด้านหน้าและแล้วในจังหวะนั้นเองสิ่งที่ไม่คาดคิดก็พลันเกิดขึ้น เพราะเสียงโต้เถียงกันของตนกับนายแสนนั้นทำให้พรานบุญไม่ได้ยินเสียงหึ่งหึ่งที่ดังอยู่ใต้เท้าทันทีที่ลูกเขยผู้ใหญ่ก้าวพรวดออกไปเพียง 2-3 ก้าว ตัวของเขาก็ผลุบหายลงไปในดินทันที ต่อมาจึงเป็นเสียงหวีดร้องด้วยอาการเจ็บปวดและตกใจของนายแสนที่ปะปนมากับเสียงหึ่งหึ่งที่ดังระงมราวกับอยู่ท่ามกลางเครื่องจักรโรงงาน ไอ้แสน พรานบุญตะโกนลั่นพุ่งตัวไปคว้ามือของนายแสนเอาไว้ไม่ทัน ในจังหวะนั้นพื้นดินใต้เท้ายุบยวบจนต้องชักเท้าถอยหลังกลับ พวกเขาไม่รู้ตัวเลยว่าในขณะนี้เดินล่วงเข้ามาในอาณาเขตของพวกต่อหลุมเสียแล้ว พื้นดินยุบตัวหายไปเป็นบริเวณกว้างเส้นรอบวงไม่ต่ำกว่า 4-5 เมตร มันเป็นโพรงต่อหลุมที่ลึกและใหญ่ที่สุดเท่าที่พรานบุญเคยพบเห็นมา คนทั้งหมดได้แต่มองนายแสนดิ้นทุรนทุรายร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด เนื้อตัวเริ่มแดงฉานเพราะเนื้อหนังถูกฝูงต่อนับร้อยนับพันรุมต่อยรุมตอดเนื้อกัดกินทั้งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ไม่นานเสียงของเขาก็เงียบหายไป แบบเดียวกับร่างกายที่หยุดการเคลื่อนไหว ไม่ต้องบอกก็รู้ว่านายแสนเสียชีวิตแล้วตายต่อหน้าต่อตาคนเรือนสิบและไม่มีใครได้ทันช่วยเหลืออะไรได้ในจังหวะที่พรานบุญกำลังนั่งหน้าเครียดอยู่นั่นเอง หางตาก็เหลือบไปเห็นเด็กน้อยทั้ง3คนนั่งคอตกพิงต้นตะแบกใหญ่อยู่ไม่ห่างจากจุดเกิดเหตุเท่าไรนัก พรานบุญตรงปรี่เข้าไปดูอาการก็พบว่าเด็ก3คนนั้นเพียงแค่สลบไปเท่านั้น จากนั้นจึงยิงปืนเป็นสัญญาณให้อีกฝั่งรู้ว่าพบเจอกับเด็กแล้ว จากนั้นจึงบอกให้คนหนุ่มที่เหลืออุ้มเด็กทั้ง3คนออกไปจากบริเวณนั้นให้ไวที่สุด คล้อยหลังไปเพียงไม่กี่วินาที เสียงสะอื้นไห้ของใครบางคนบังคับให้พรานบุญต้องเหลียวขวับหันกลับไปมอง ภาพที่เห็นก็คือชายแก่หลังงุ้มคนเดิมยืนอยู่ในอากัปกิริยาเดิม เพียงแต่ในคราวนี้คนที่ถูกพันธนาการก็คือนายแสนลูกเขยของผู้ใหญ่ผันที่เพิ่งจะตายไปสดสดร้อนร้อนๆศพยังไม่ทันได้เน่าหรือส่งกลิ่นเลยเสียด้วยซ้ำ <laughs> กูบอกแล้วว่ากูจะเอาอีกแค่คนเดียว ชายแก่คนนั้นบอกผ่านกระแสจิตก่อนที่จะหันหลังเดินหายกลับเข้าไปในป่า พรานบุญถอนหายใจยาวพรางส่ายหน้านึกไม่ออกว่าจะบอกกับผู้ใหญ่ผันและลูกสาวว่าอย่างไรดีถึงสาเหตุที่นายแสนต้องตายไปต่อหน้าต่อตาเกิดจากความประมาทหรือเกิดจากอาถรรพ์ป่าที่ตนไม่สามารถตอบโต้หรือป้องกันอะไรได้ที่ฆ่าเอาชีวิตของนายแสนไปตามที่ผีป่าเจ้าเขาเคยบอกกันเอาไว้แน่ และก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง ป่าสยองคร่าวิญญาณ จากผลงานการประพันธ์ของ อาจารย์ตรัยโศก ขอขอบคุณในทุกการรับฟัง แล้วพบกันใหม่ ในเรื่องต่อไปครับ